ค่ะแม่จงค่ะ ค่ะ สวัสดีเสาร์วันที่สิบหกเนาะคุณแม่เนาะค่ะ
แม่น
มื้อนี้วันที่สิบหกแล้วค่ะท่านผู้ชมมื้ออื่นเลขก็ออกแล้วเนาะ
อืม ฮ้วยลืมมื้อ
มื้อนี้มาตามคุณแม่โค้งสุดท้ายค่ะ
อืม
เลขออกวันที่สิบเจ็ดค่ะคุณแม่
ลืมคาวไปตั่วล่ะเนาะโอ๊ยว่าแม่นแต่เลขออกมื้อนี้
อืมค่ะ ค่ะ มาตามโค้งสุดท้ายเนาะค่ะ คุณแม่ว่าฝันแล้วเพิ่นว่าค่ะ ฝันมื้อใดคะคุณแม่
ฝันแล้วล่ะ ฝันเมื่อคืนวานนี่ติล่ะ
ฝันคืนวานเนาะ
เออ ฝัน
ฝันแนวใดนอ
ฝันว่าเพิ่นว่าไปเห็นเพิ่น อั่น ผู้เก่านั่นล่ะ บัดนี้เอื้อยนี่ล่ะฝันว่าเพิ่นมาจักเพิ่นนั่งอยู่ไส ไปแล้วไปพ้อเลา เลาละนั่งปาโตเลาละนุ่งแต่สิ้น ทั้งส่วนขึ้นมาทางเทิงนี่เลาบ่นุ่งเลาละนั่งปาโตขาวเฮ็ดอุ่นรุ่นอยู่ ฮ้วย เอายายเจ้าคือเฮ็ดจั่งซี้ เจ้าเป็นหยังคือบ่นุ่งเสื้อ มันคันเลาว่ะ
อืม
คันอิหยังล่ะ เพิ่นก็โจมนมเพิ่น นมเพิ่นก็โจมนมเพิ่นขึ้นนะ เอ้า
ค่ะ
เพิ่นคันเพิ่นว่าเพิ่นก็โจมขึ้น โจมนม ฮ้วย แม่ใหญ่เลาคือ อั่น จะ จะกำนมเลาจั่งซี้ เลากำขึ้นจั่งซี้นะ เต็มมือเลาจั่งซี้ล่ะ
อืม
เอ้า เจ้าคือเฮ็ดจั่งซั้นล่ะยาย โตก็เลยเฮ็ดพะโล้เพิ่นก็เลยไปสวนหยอกเลาหยังว่า
ค่ะ
จั่งว่ามือนี่มันก็ห้า นมเลามันก็สิบ่ศูนย์บ่เว้ย
อืม เป็นไปได้ค่ะ
แม่นอยู่บ่
บ่ศูนย์ก็อาจสิเป็นหนึ่งก็ได้เนาะค่ะ แต่ว่านมสองข้างแม่นบ่คะ
แม่น เออ เลาก็จับนมเลานี่ล่ะ ส่วนมากเลาสิย้ำแต่ข้างเดียว
อืม
จั่งว่า ฮ้วย นมมันก็ห้าแหล้วเนาะ บ่แม่นห้าอยู่แล้วล่ะมือเรานี่เนาะ
ค่ะ
เลาโจมนมเลาว่าเลามันคันเลาว่ะ
อืม
บัดนี้นี่ก็เลยแนมเบิ่งคันอิหยังล่ะ คือจั่งมันบ่มีตุ่มคือจั่งขาวอันดอนอยู่เลาก็บ่ปาก
โอ้
เลาว่ามันคัน
โอ้
เลาโจมนมเลาขึ้น แล้วบัดนี้ แล้วแต่ เอฟ ซี เพิ่นสิแปลเนาะ หรือสิแปลช่วยกันว่าจั่งใด มือกับอันนมนี่นะ จั่งว่า สิบห้าศูนย์ห้าไปจั่งซั้นบ่ แม่นบ่
มือห้านิ้ว คุณแม่เอาไปต่อยนมเพิ่นขึ้นแม่นบ่คะ
ก็เลยไป อั่น หยอกเพิ่น ก็เลยไปเฮ็ด เพิ่นก็หัวยุ่มโลด
อืม
จั่งว่าจั่งใดจั่งไปฝันเห็นเลาคักเห็นเลาแหน่คัก
แต่ว่าเพิ่นเสียแล้วแม่นบ่คะ
เสียแล้ว
อายุจักปีตอนเพิ่นเสีย
หกสิบหก
เสียตอนหกสิบหกปี
แม่น เดี๋ยวนี้เลาก็สิได้หกสิบเจ็ดแล้วล่ะ คิดว่า
อืม เสียตอนหกหกเนาะ
อื้อ ตอนหกหกนี่ล่ะไป
ค่ะ
จั่งว่าไปฝันเห็นเลาเลาน่ะนั่งปาโตขาวอุ่นรุ่นอยู่
ค่ะ
แบบว่าเลาบ่มีบาดมีแผลอยู่ตีนเลาหรอกเกลี้ยงป่อนร่อนอยู่ยังว่าฮ้วย
อืม
โอ้ย ยายเลาตายไปแล้วเลาบ่เป็นบาดเป็นแผลตั่วนี่ว่า
ค่ะ
เลาก็สิให้เลขหั้นล่ะ เลาเอามือโจมนมเลาให้เบิ่งเลาว่ามันคันเลาว่า
อืม ค่ะ
บัดนี้มีคืนหนึ่งฝันเห็นเลาอีกอยู่ จั่งใดจั่งฝันเห็นเลาสองเทื่อสามเทื่อวีคนี้
โอ้
บัดเลาบอกตัวเป็นโตตัวนี้
ค่ะ
เลาเว้าเรื่องเลขนี่ล่ะ ยายเจ้าได้บอกเลขเพิ่นอยู่บ่วิกนี่ บอกอยู่ตัวละล่ะวะบอกตัวใดล่ะหนึ่งสองหกละวะละว่าหนึ่งสองหก
หนึ่งสองหก
เออตัวนี้เราบอก
บอกสามโตวเลย
เออละว่าหนึ่งหนึ่งสองหกละว่า
อืม
จังไหนจังไปคิดถามเด็กน้ำเหล่าอย่างว่าเราก็บอกเราว่าบอกเขาอยู่เราว่า
คุณแม่นี่ถามเลขนำผีเอื้อย ว่าผีเอื้อยนี่ได้บอกเลขเขาบ่
แม่น เออถามเพิ่น
บัดนี้ผีเอื้อยก็เลยว่าบอกอยู่บอกหนึ่งสองหกเพิ่นว่าบ่คะ
หนึ่ง หนึ่งสองหกละว่า
อืม
ยังว่าห้วยแม่นสิถืกหรือบ่ถืกก็บ่ฮู้เนาะตามความฝันเว้าให้เพิ่นฟังหาเพิ่นมัก
ค่ะ ถ้าให้ตีจากฝันโตว่าเห็นเพิ่นถอดเสื้อนี่ แล้วก็เอามือจับนมเจ้าของนี่ คุณแม่สิตีเลขให้ตัวใดน้อ
คิดว่าศูนย์ห้า
คิดว่าศูนย์ห้าแม่นบ่คะ
แม่นมือเล่าก็หานมเล่าก็ศูนย์เนาะ
อืม ตัวนี้คุณแม่ให้ศูนย์ห้าเนาะ
แม่นให้ศูนย์ห้ากับหนึ่งสองหกตัวนี้เราบอกเป็นตัว
ค่ะ ค่ะ ตัวนี้เพิ่นบอกเองเนาะหนึ่งสองหกเลขสามตัวก็อย่าลืมอายุเพิ่นเนาะคุณแม่
แม่น
ตอนเพิ่นเสียชีวิต
แม่น
เพิ่นอายุหกสิบหกปี
เราได้หกสิบหก
แต่ว่าเพิ่นตายแล้วเดะคุณแม่
ตายแล้วแล้วเสียชีวิต
ตายเป็นหยังคุณแม่ว่า
ตายก็ศูนย์แล้ว
ตายเป็นศูนย์สิเอาใส่หน้าหรือเอาใส่หลังเท่านั้นล่ะ
ศูนย์บ่
ค่ะ
สี่ศูนย์ศูนย์ห้าบ่หึ
เอาใส่กับอายุตั่วคุณแม่
เรือใส่อายุบ่หึ
ค่ะ
ตัวนี้แล้วโจมนมแล้วจับนมแล้วซื่อๆเนาะ
ค่ะ
เอออาศัยกับอายุก็ได้ศูนย์ศูนย์หกหกเนาะ
คุณแม่สิเอาศูนย์หกหกบ่คะ หรือสิเอาหกหกศูนย์
แม่น นี่ล่ะเอาทำจังซี่ล่ะเรามันเราบอกเทิงเราบอกเลขก็ฝันเห็นเราสองเทื่อสามเทื่อวิ่ง
บ่แน่ เพราะว่าคุณแม่นี่ถ้าฝันเห็นเอื้อยที่เสียไปแล้วหรือว่าน้องที่เสียไปแล้ว มักมีโชคเนาะคุณแม่เนาะ
แม่นอยู่
ค่ะ ที่ผ่านมาเนาะค่ะ ถ้าฝันเห็นผีเอื้อยกับผีน้องนี่ มักมีโชคเนาะค่ะ แต่ว่าสิมาตัวใดเท่านั้น
แม่น แต่ว่าบอกเป็นตัวนำกับเพิ่นให้ปัญหานำเพิ่นเอามือเพิ่นโจมนมเพิ่นนี่ล่ะ
อืม ก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านเพิ่นตีเอานำเนาะคุณแม่ แต่ว่าแนวทางคุณแม่ให้มา เลขสามโตวก็สิมีหนึ่งสองหกเนาะหนึ่งสองหกกับศูนย์หกหกบ่คะ
ศูนย์ ศูนย์หกหกศูนย์หกเจ็ดเพื่อขึ้นนี่ล่ะ
อืมศูนย์หกหกศูนย์หกเจ็ด
เพื่อเพิ่นขึ้นนำ
เพื่อเพื่อขึ้นนำเนาะ
แม่นเพิ่นกะ
ค่ะ แล้วก็ศูนย์ห้านำ
ศูนย์หาตัวนี้ฟันว่าเพิ่นกำนมเล่านี่ล่ะซ้ำมันละกำน่ะเนาะเล่ากำโจมขึ้นจังซี่นะ
อืม อืม ค่ะ เอามือ เอามือแบกนมแล้วก็ดันขึ้นแม่นบ่คะ
เออเพิ่นเฮ็ดให้เบิ่งนะเพิ่นว่าเพิ่นคั้นนมเพิ่นว่า
อืม ค่ะ อืม ค่ะแนวทางคุณแม่ให้มาชัดเจนแล้วค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้มาตามวันที่สิบหกเนาะค่ะมื้ออื่นเลขก็ออกแล้วก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านเนาะค่ะมีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับแม่จงสุขุสุคนค่ะในงวดนี้เลขวิ่งคุณแม่ให้ตัวใดคะ
ศูนย์กับหก
ศูนย์กับหกเนาะ
วิ่งศูนย์นี่แหละศูนย์นี่แหละคันมัก
วิ่งศูนย์กับวิ่งหก
เออคันมักศูนย์นี่ก็หลุดไปเลย
อืมสิบ่มาศูนย์หกหกศูนย์บ่ล่ะคุณแม่
ว่าก็บ่แน่บางทีก็มาพร้อมกันอยู่ได้
ค่ะเพราะว่าเคยมาเนาะ
แม่น
เลขวิ่งของคุณแม่นี่เข้าตรงๆแบบสองโตวตรงๆเลยก็มีเนาะค่ะค่ะแนวทางคุณแม่ให้มาชัดเจนกะให้ท่านผู้ชมเลือกเอาเนาะค่ะมักตัวใดชอบตัวใดเอาตัวนั้นค่ะคุณแม่มีหยังเพิ่มเติมบ่คะ
บ่บ่มีหยังดอกมีส่ำนี่ล่ะมักก็จัดคันบ่มักเออ
คัดกะผ่านเนาะ ค่ะค่ะขอบคุณแม่จงหลายๆค่ะบ่เพียงแนวทางขอบคุณค่ะ
ค่ะก็มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของแม่จงค่ะ ในงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปที่สองโค้งสุดท้ายของคุณแม่เนาะค่ะ ในงวดนี้ คุณแม่นี่เพิ่นฝันแรกๆเลยเพิ่นว่าค่ะ เพิ่นฝันว่า เพิ่นเห็นผีเอื้อยเนาะค่ะได้คุยกันกับผีเอื้อยเพิ่นว่าแม่จงนี่ถามผีเอื้อยว่ายายเจ้าได้บอกเลขเขาอยู่บ่งวดนี้เพิ่นว่าเพิ่นถามผีเอื้อยเพิ่นผีเอื้อยเพิ่นก็เลยว่าบอกอยู่ตัวล่ะเพิ่นว่าแม่จงก็เลยถามอีกเนาะค่ะว่าบอกตัวใดว่าซั่นผีเอื้อยเลยตอบมาว่าหนึ่งสองหกเพิ่นว่าเลขสามตัวเนาะค่ะหนึ่งสองหกเป็นเลขผีเอื้อยบอกในฝันเนาะค่ะแล้วหลังจากนั้นแม่จงก็มาฝันต่ออีกเพิ่นว่าฝันเมื่อคืนวานนี่เพิ่นว่าค่ะเพิ่นฝันว่าเพิ่นเห็นผีเอื้อยเพิ่นนี่บ่ใส่เสื้อเพิ่นว่าใส่แต่สิ้นเพิ่นว่าแต่ว่าเสื้อบ่ใส่เทิงๆนี่ป๋าเบิดเพิ่นว่าขาวเฮ็ดอุ่นลุนอยู่เพิ่นว่าค่ะป๋านมเห็นนมพร้อมเพิ่นว่าแล้วผีเอื้อยนี่ก็บอกว่าคันคันคันนมเพิ่นว่าก็เลยเอามือนี่ดันนมเกานมขึ้นเพิ่นว่าค่ะในความฝันเนาะค่ะแล้วแม่จงก็เลยว่าเบิ่งเพิ่นว่าหยอกผีเอื้อยก็น่าเพิ่นว่าแม่จงเลยเอามือข้างหนึ่งเนาะค่ะแต่ว่าเอามือข้างนั้นไปต่วยนมเอื้อยขึ้นเพิ่นว่าค่ะไปต่วยไปดันนมเอื้อยขึ้นข้างหนึ่งเพิ่นว่าค่ะฝันซ้ำนี่เพิ่นว่าค่ะแม่จงเลยให้แนวทางมาเนาะค่ะในงวดนี้ก็คือหนึ่งสองหกค่ะเลขสามตัวเป็นเลขผีเอื้อยบอกเนาะค่ะแล้วก็มาฝันล่าสุดเนาะค่ะแม่จงเพิ่นให้เป็นศูนย์หกหกเนาะค่ะเป็นเลขตีจากฝันเลขสามตัวศูนย์นี่ตีมาจากคนตายแล้วเนาะค่ะตีเป็นศูนย์เพิ่นว่าหกหกนี่เป็นอายุของผีเอื้อยเนาะค่ะผีเอื้อยอายุหกสิบหกปีจับมาใส่กันเป็นศูนย์หกหกค่ะแล้วก็โต๊ะกันเพิ่นให้ศูนย์หกเจ็ดเนาะค่ะกันไว้ในแต้มหนึ่งเพิ่นว่าเพื่อมันขึ้นเพิ่นว่าค่ะเพิ่นก็เลยให้เป็นศูนย์หกเจ็ดเนาะค่ะ ศูนย์ห้านี่เป็นเลขตีจากฝัน ที่แม่จงนี่เอามือไปดันนมเอื้อยเนาะค่ะเพิ่นว่านมนี่เพิ่นตีเป็นศูนย์เนาะค่ะ นมเป็นวงกลมตีเป็นศูนย์เพิ่นว่าห้านี่ตีจากมือเนาะค่ะมือห้านิ้วเพิ่นว่าค่ะเพิ่นก็เลยให้เป็นศูนย์ห้าค่ะแล้วก็หกหกนี่เป็นอายุของผีเอื้อยเพิ่นตอนเสียชีวิตเนาะค่ะอายุหกสิบหกปีเพิ่นว่าเลขวิ่งของแม่จงเพิ่นปล่อยให้ ในงวดนี้เนาะค่ะศูนย์กับหกเพิ่นว่าวิ่งเลยเพิ่นว่าวิ่งศูนย์วิ่งหกบนล่างเพิ่นว่าค่ะเป็นแนวทางของแม่จงในงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่ค่ะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับคุณแม่สุขุสุขคนค่ะแต่ก็อย่าลืมตัดกับหมุนนำเด้อค่ะกันไว้ค่ะถ้าคลิปนี้ท่านผู้ชมชื่นชอบหรือว่าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำนี่เด้อค่ะคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้คลิปหน้าพอกันใหม่ขอบคุณค่ะ